ชุบ ใส่ล่ะ นี่ นักร้องเสียงใสพี่น้องเอ๋ย นี่ครับผม มื้อนี้ หาแมงจีร่อน นะครับ ได้มาแล้วแต้มแรกสวยๆ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่ โอ้ยลุย โอ้ยลุยพี่น้องเอ๋ย อยู่ข้างกันอีกใส่ล่ะ นั่นไง ชุบนี่บ่หลุย ตัวนี้บ่หลุยแน่นอนครับผม นี่เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ อุ้ยตัวบักใหญ่ๆเอฟๆเลย อ๋อผลงานใส่ซองมันกันนะผลงาน <laughs> นาติทิพย์
บ่หลายเด้
ใส่ผ้าโนมาเบิ่งกันนะ
อันโน้บ่เรื่องกัน
โอ้ยมันมันออกอยู่บ่วะ
บ่ออก
เออสิบอยู่เศร้าอยู่พุ่นล่ะ นี่
จัก
ซองเบิ่งกันนะ ประมาณเศร้า
อืม
ย่างอยู่นี่เด้บ่หั่น
สุดท้ายผ่านตูมาแล้ว
คนละเรื่อง
วุ้ยอีหยังวะ นี่ ของผ่านแม่นพี่น้องเอ้ยวางสิบโตนี่ละคือ เป็นไปได้ยังไงวะ
อืมบ่ฮ้องจำเนาะโน่เนาะ
พูดอ่ะเกือบเต็มรอบ
ฟังเสียงบ่ได้ยินเดี๋ยว
บ่กันห้องเนี่ยทับดีอยู่
โอ้ ย